แล้วเราเข้าสู่ช่อง win oei channel นะครับผมวันนี้เนี่ย
ขอให้เป็นบุญบารมีจากท่านผู้มี
เราก็มาอยู่กันที่ไหนนะ
วัด
เกียรตินะ
ไหนเอ่ย
พระปฐมเจดีย์นครปฐมค่
วันนี้ขอบุญ
ครับผม
ะ
บารมีข้าวสารสักถุงหนึ่งจะได้ไหมน้อยขาดข้าวสารอยู่ 71 ถุงเนี่ยนะท่านผู้
ที่พระปฐมเจดีย์นะครับวันนี้เนี่ยเราก็ มา เดินดูของกินนะครับว่า มันมีอะไร
มีอะไร
ใจบุญ
กินบ้าง
บ้าง ของกินเยอะมากค่ะทุก
ไข่น้อ
เมื่อกี้ผม
คน
ไข่น้อโอนกโอ
เดินไปเจอทุกคนขนมเมื่อกี้น่ากินมากเลย
ขอบุญบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้
อ่ะหนูเดินไปเลยลูก
เดี๋ยวผมลองเดินไปก่อนว่ามี
โปรดดลจิตดลใจด้วย
นี่
อะไรบ้าง
นะ
ขนม
ทุกคน
ขนมครก
ทำบุญด้วยข้าวสารนะถุงละ200บาท
ขนมครก
ขนมครกทรงเครื่องค่ะ
ขาดอยู่ 71 ถุงนั่นนะครับ
คนเขาต่อแถวกันเต็มเลยทุกคนตอนนี้
ค่ะ
ครบ71ถุงก็จะขอยุติด้วยบุญบารมีจากท่านผู้ใจบุญแน่นะ
เราลองมาทุกคน
ลองค่ะ
วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีสักคนละถุงจะได้ไหมน้อย
ผมว่าเดี๋ยวผมเอาลองเอาสักกล่องดีกว่า
นะขาด
นี่นะคะ
ขนาดนี้เติมมาอีกสักหนึ่งถุงด้วยกัน เหลืออยู่70ถุงแล้วนะคุณพ่อคุณแม่
โอ้ย ไก่ย่างค่ะ
ด้วยน้ำจิตน้ำใจแรงศรัทธาบารมีจากท่านผู้มีเกียรติ
โอ้โห
เดี๋ยวปัจจัยก็ใส่ตู้
นี่นะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นร้านไก่ย่างนะครับ
ขาดอยู่
น่ากินมาก
30ถุงแล้วนะ
น่ากินมาก
น่ากินมากเลยแต่
ขอเป็นบุญบารมีหลวงพ่อ
เสียดายทุกคนเมื่อกี้เนี่ยคือ
จะได้ไหมน้อง
ผมอะ
ขอบุญบารมีสักคนละถุงนะ
ดันไปกินหมูกระทะมาก่อนแล้ว แล้วก็มาแวะที่นี่ก็
เพราะว่า ท่านเห็นเป็นร้อยทีเดียว
อดกินเสียดายทุกคน
ดวงจิตดวงใจของท่านพอ
นี่ครับแล้วก็เป็นร้านขนมปัง สังขยาครับ
เหลือกินเหลือใช้ทุกคนทุกท่านไป
แถวนี้เนี่ย
ไหล
ตรงล็อกเนี่ยทุกคนมันน่าจะเป็น
ไข่น้องโบนกโบ
เป็นอาหาร
พอที่จะแผ่บารมี
โซน อาหารตามสั่งนะครับนี่ทุกคน
สักคนละถุงนั่นนะ
นี่พวกอาหารตามสั่งเต็มเลย
ขอความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
นี่ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
คำว่าอดอยากลำบากยากจนนะอย่าได้ประสบพบเจอกับตัวและครอบครัวของท่าน จากวันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีขาดข้าวสารชุดเจ็ดสาธุนะ
เราเดินไปเรื่อยๆทุกคน
เดี๋ยวใส่ตู้เลยนะครับใส่ตู้แล้วก็มายกถวาย
นี่ทุกคน ตรงนั้นก็จะมีกระบองเพชรขายนะครับนี่
ครับเกิดนะ ท่านผู้มีเกียรติ เอาเหลืออยู่69ถุงแล้วนะครับบุญวาสนาบารมีจากท่านผู้มีเกียรติ
พอถัดมาตรงข้ามก็ เป็นร้านน้ำแข็งใสนะครับนี่
ถุงละ 200 บาทบุญวาสนาบารมีจากท่านผู้ใจบุญ
น้ำผลไม้ปั่นมีอะไรอีกลูกชิ้นทอดนะครับ
คำว่าอดอยากลำบากยากจนเนี่ยอย่าได้ประสบพบเจอกับตัวและครอบครัวของท่าน
ก็มีบัวลอยไข่หวานตรงนี้
ขอประสบพบเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุขตลอดไป
ของน่ากินเยอะมากเลย
น่า
ขณะนี้
ของน่ากินก็เยอะมากเลยนะทุกคนแต่คือเราอิ่มแล้ว
ขาด เหลืออยู่68ถุงแล้วนะสาธุ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นร้านข้าวคลุกกะปินะครับ
นี่แหละทำบุญด้วยข้าวสารเนี่ยนะ อย่าได้อดอยากนะอย่าได้ลำบากอย่าได้ยากจน
นะก็จะเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
ขอความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุขอย่าได้อดอยากนะ ลำบากยากจน
ตรงนู้นนะครับเป็นร้านหอยทอดนะครับ
ข้าวสารถุงละ 200 บาทขาดอยู่ 2 ถุงแล้วนะท่านผู้ใจบุญ
นี่นะก็เป็น ร้านน้ำ อะไรเอ่ย
ไข่น้องไข่น้องโบนกโบ
มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับนี่เป็นน้ำปลาหวานนะครับ
พอที่จะแผ่บารมีสักคนละถุงนะครับ
เป็นร้านชื่อดังนะครับของที่นี่เลยนะครับ นี่
ขาดข้าวสารอยู่ 12ถุงเนี่ยยังรอ
นะครับ
ขายดีมาก
ท่านผู้มีบารมี
ขายดีมากทุกคนนี่
แล้วเราจะเอาชุดหนึ่ง
มีคนเข้ามาซื้อตลอดเลย เดี๋ยวเราจะลองเอาไปอันนึงนะครับผม
เห็นวิวพระปฐมเจดีย์จบ
นี่ข้างหลังก็เป็น
ผู้มีบารมี
วิวพระปฐมเจดีย์เลย
ชุดหนึ่ง
วันนี้ขอบุญบารมีหลวงพ่อมาร่วมด้วย
นะครับ
เทพเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดบันดาลใจ
แล้วก็เอามา1กระปุกนะครับผม
ให้ป้าชูให้ป้าชม
เรียบร้อย
ป้าชม
นี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนเราก็ มา
มาเดินเที่ยวชิวๆมาให้ทุกคนมาดู
เดินเที่ยวชิวๆนะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นร้านสุกี้มีหอยทอดนะครับ ผมเจอเนี่ยอันนี้ก็ผลไม้ดองนะครับ คือที่เนี่ยที่เขาผมจะดีทุกคนคือ ผมอ่ะจะเจอร้านที่เขาขายแบบพวก หอยทอดผัดไทยอะไรเยอะมากเลยนะครับที่นี่ แล้วก็มีเป็นขนมไทยอย่างนี้นะครับ มีเยอะมากทุกคน โอ้ทุกคนตรงนี้ร้านอะไรอ่ะทุกคนดูสิ คิ
ร้านนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
วยาวมากเลยทุกคน
ขนมเหรอ
มันคือร้านอะไรอ่ะ
ไปดูไปดูซิมันคือร้านอะไร
เดี๋ยวเราลองไปเดินดูนะครับ มันคือร้านอะไรทุกคนมันคือ
ร้านบัวลอย
ร้านบัวลอยแต้จิ๋วนะครับ คืออะไรอ่ะ
คนเยอะมาก
อ๋อ
ไข่ป้ายร้าน
บัวลอย
เป็นน้ำแข็งเหรอ
เขามีขายทับทิมกรอบด้วยนะครับซึ่ง
ซึ่ง
มันเป็นของโปรดผมเลยแต่ผมก็ จะลองสั่งมากินนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันเลยทุกคน ดูสิทุกคนว่าเราจะมีที่นั่งไหมนะครับ นี่ทุกคนขอลุกพอดีเลย เราก็ได้โต๊ะนั่งกันนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งสั่งกันเลยนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
น้องเอาอะไร
นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นพระปฐมเจดีย์นะครับผม
น้องเดิน
โอเคเดี๋ยวผมขอไปสั่งทับทิมกรอบแป๊บนึงนะครับ จะให้ดูนะครับตอนนี้เขาปั่นน้ำแข็งอยู่ทุกคนดู ผมซูมให้ดู นี่ทุกคนตอนเขาปั่นน้ำแข็งนะครับ นี่
ก็มาเป็นแบบนี้
นะครับแล้วก็ของเราก็มาแล้วนะครับ
เป็นรวม
เป็นรวมนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยน่าเสียดายคือผมไปถามเขาแล้วเขาบอกว่า ทับทิมกรอบเนี่ยหมดนะครับเราก็เลยได้รวมมาก็ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
อ่ะลองดู รวมสองชาม
ผมลองคนๆดูนะทุกคน มาถอดแมสละเสียงเผื่อเสียงจะได้ชัดขึ้นนะครับผมลองชิมก่อน
นี่เอากล้องตั้งนี้เดี๋ยวตั้งตอนกินน่ะเหมือนเขา อันนี้คือเป็น
บ้างอันนี้
ลูกตาลอ่ะดู
นี่ ลูก
มี
น้อง
ตาลลูกเดือย
น้ำตาล
อืม
อันนี้แล้วก็มี
ลำไย
ถั่วแดง
มีถั่วแดงนะครับ
แปะก๊วยอะไรเขียวๆอ่ะลูก
น่าจะเป็นเหมือนเป็นเจลลี่
วุ้นมะพร้าว
อันนี้นะครับจานของเรา
อ่า อ่ากลับกล้องมาดูตัวเองกินดิ
นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นฟักทองมั้งไม่รู้เลย
อร่อยไหม มันเชื่อมหรือฟักทองเชื่อม
ใช่เปล่า นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับทุกคนโอเคผมขอตัวไปกินก่อนนะครับโอเคนี่เราก็สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วนะครับอันนี้เนี่ย
สลิม
อันเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นรวมนะครับแต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นสลิ่มกะทินะครับ
กะทิ มีอะไรอีกข้างล่างมันมี
อยู่ไหนแล้วเนี่ย เนี่ยมันอยู่ทุกคนมันทำไม
วุ้นมะพร้าวด้วย
มันไปอยู่ข้างล่างเนี่ย
เนี่ยมีวุ้นมะพร้าว
มันอยู่ข้างล่างหมดเลยทุกคน
อันนี้มะพร้าว
นะ
มะพร้าวมีสลิม
เฮ้ยทุกคนแต่มันน่ากินนะแต่เสียดายอย่างหนึ่งคือ
ไหนให้น้องลองเทสซิอร่อยไหม
ทับทิมกรอบหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะให้น้องเอยรีวิวนะครับให้เอยรีวิวอ่ะ
เอ้ยอาชิมสิลูก
เนี่ยผมขอตัวไปกินก่อนนะครับผมทุกคน เมื่อกี้เราก็เดิน มาสิเมื่อกี้เราก็กินเสร็จแล้วนะทุกคน
แก่พระภิกษุสามเณรยกตัวอย่างเช่น
อร่อยมากเลยนะทุกคนเมื่อกี้ เนี่ย3ถ้วยนะครับก็
สำนักเรียนวัดไร่ขิงนะโยมนะวัดไร่ขิง
ทั้งหมดเนี่ยราคาก็100 บาทนะครับ
พระเดชพระคุณ อาจารย์แย้ม
เดี๋ยวเรามาเดินต่อทุกคน
หรือว่าพระเทพ ศาสนาภิบาล
ตรงนี้นะครับมันก็ จะเหมือนกับเป็นโซนอะไรอ่ะ
ขายอาหารสตรีทฟู้ดบ้าง
มอบทุนการศึกษาสำหรับ
เป็นสตรีทฟู้ดเหรอทุกคนเป็นขายอาหารสดอะครับ
ที่สอบเปรียญธรรมเก้าประโยค นี่คือท่านบูชา
ก็มีอาหารตามสั่งสุกี้พวกนี้
ความรู้บูชาความเพียรของลูกศิษย์
แล้วตรงนั้นก็ได้เป็นร้านขายขนมนะครับ
ถวาย 1 ล้านบาท นี่คือบุคคลผู้ที่สร้าง
ถ้าเป็นขายแบบ ขายขนมแปลกๆทุกคนตรงนี้
บุคลากรเพราะว่ากว่าที่จะเรียนจบได้เนี่ยโอ้
ขนมปัง นี่ด้วย
ทุกคนโดนมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่ว่าง่ายๆต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะ
แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ
นี่คือการศึกษาภาษาบาลี ในปีหนึ่งก็
นี่อุ้ยทุเรียน
แล้วก็มีคิทแคทโอ้ยทุกคน
จะมีพระภิกษุเรียน
ทุเรียนไส้ทะลัก
จบ
ทุเรีย
ปีนี้ก็จบไปเรียนธรรมเก้าประโยค 52 รูป
นไส้ฝอยทอง ไส้ลาวา
52 รูปถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
ทุเรียนฟัก
น่ากิน
น่ากินนะทุกคน
ประมาณ 30% นะโยมนะ
แต่ผมไม่ชอบทุเรียน
ของนักเรียนที่เข้าสอบทั่วประเทศ
นี่รังนกรังนก
นี่
สอบได้ประมาณ
รังนกเจ้าเก่าได้มาแล้วนะครับของเรา
30% โดยประมาณสำหรับค่ำคืนนี้นะโยมนะ
นี่เต็มกล่องเลย
เต็มกล่องเลยนะ
อันนี้เป็นรวมนะ
โสวิไล
เป็นรวมเหมือนจะมีอะไรเมื่อกี้
มันจะมีข้าวโพด
ซึ่งได้ทำการประชาสัมพันธ์บอกบุญมาตั้งแต่ตอน
เขาจะมีผักมีข้าวโพดอะไรนะครับเดี๋ยวเรา
มีผัก มี
หัวค่
ขอเปิดดูหน่อยขอเปิดดู
ข้าวโพด
ำจนกระทั่งบัดนี้
หน่อย
ผัก
เปิดให้หน่อย
ก็ได้เวลา
ข้าวโพดฟักทองมัน
ขออ้าง
นี่นะครับ
นี่ ผักข้าวโพดฟักทองมันสี่อย่าง
เอาบารมีของ
เดี๋ยวเราก็เอาไปกินที่บ้านนะครับ
องค์พระปฐมเจดีย์ซึ่ง
เดี๋ยวเรากินเลยดีไหม
เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรม
ตรงนี้เราก็เดินวนกลับมาที่เดิมอีกแล้วทุกคน
กินเลยได้ไหม
สารีริกธาตุ
กินอะไรคะ
แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เนี่ยทุกคนแต่โซนข้างหลังตรงนั้นน่ะเรายังไม่ได้ไปเดินดูเลยนะ เดินดูโซนข้างหลังต่อนะครับ
นี่ก็มีไอติมลอยฟ้านะลองอีกไหม
ไอติมลอยฟ้าครับทุกคน
ลองไหม
แต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะมาลองอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนจะได้ไหมคลิปแรกอะ ที่ผมน่ะ ถ่ายคลิปแรกของช่องเลยอะที่มา โยนไอติมลอยฟ้าป่ะ มันทุกคนก็ลองกลับไปดูได้นะครับที่คลิปแรกช่องของผมนะครับ เสียดายตอนนั้นที่ผมถ่าย รับไม่ได้นะไอติม
อืม เอาน้ำแก้วแล้วใน นี่
นี่ทุกคนแล้วก็ เจอร้านน้ำอะไรนะครับ แบบเย็นใส่ถุงหมด แล้วก็ลองเอาน้ำมา2ขวดนะครับ
อันนี้
นี่ครับผม ไม่รู้นะว่ามันคือน้ำอะไร เขาบอกว่าเป็นน้ำเนี่ยแก้ร้อนในกระหายน้ำ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนพวกน้ำเก๊กฮวยน้ำเย็นๆอะไรหรือเปล่าทุกคน
จับเลี้ยงนะ
เหมือนเป็นอย่างนั้นอ่ะ เรามาเดินเจอ ร้านโรตีนะครับ ตรงนี้ทุกคน ผมสั่งไป2อันนะครับ เป็นโรตีธรรมดาเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เขาทำนะครับ ให้ทุกคนดูเขาทำ
หรือว่าจะเอาโรตีกรอบ
พอเขาหั่นเอามาหั่นเสร็จเขาก็ ใส่ถ้วยนะ ถ้วยจานนะครับ เดี๋ยวรอดูทำอีกรอบนึงเขาก็ เอาน้ำมันนะครับก็ นวดแป้งนะครับ เอาแป้งมาที่ขี้นะครับ
สี่เลยเหรอ หรือเอาเป็นกรอบเดียวเนาะ พี่คะเพิ่มอีกอันนึงเป็นสี่
ให้ทุกคน แล้วก็ นี่ทุกคนโรตีมันเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวพอสุกเนี่ย เขาก็ คงจะเอามาหั่นแบบเมื่อกี้ทุกคน
ไม่อันนี้เราจะเป็นม้วนๆกระดาษ
อ๋อ อันนี้ของ
เดี๋ยวดูพี่เขาทำ
เราเหมือนจะเป็นม้วนนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเขาทำ
กรอบน่ากินมาก ไม่ขายได้มั้ง
ตอนนี้ก็ โรตีเราน่าจะได้ทุกคน
นี่เออ
นะครับนี่ทุกคนแล้วเขาก็ เอามาบีบนมมาใส่อย่างนี้นะก็
ยิ้มเด็กไม่
มาม้วนกินได้เลยนะครับ ก็
ไปกินในรถ
เดี๋ยวผมจะเอาไปกินบนรถนะครับโรตีทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ เดินนะครับเดินทั่วตลาดแล้วนะครับเดินจนหมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ กลับบ้านนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยก็คือของที่เราได้มานะครับนี่ทุกคนดูดิ มีโรตีแล้วก็
ข้างหน้ามีอีกข้างหน้า
มะม่วงตอนแรกแล้วข้างๆหน้านะครับก็มี ข้าวต้มปลานะครับ
ด้านหน้าด้วย
ราดหน้าด้วยนะครับ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ มาเดินชิวๆแล้วผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ลาไปก่อนนะคะ
ขอ
บ๊ายบาย
จบแค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย